Yeah, uh, it's gonna be a good time. Yeah, yeah.
เลย vlog อยู่
อันนี้ vlog อยู่เหรอ
ใช่ ตอนนี้เราถึงคาเฟ่แล้วตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ก็คือยังไม่ได้เข้าคาเฟ่นะ คนเยอะมากก็คือรอคิว รอไปเถอะ รอไป
If you wanna have a good time, good time 只为你停留 my time, my time 准备好等我 on my way, on my way 牵着手每天 all good day, all good day. If you
N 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 H V Scott Camet Thailand.
คือจะมากินชาบูสุกี้ตีหน่อย ตอนนี้รอมาเป็นชั่วโมงแล้ว ก็ยังไม่ได้กิน เพราะคิวยาวถึงสุไหงโกลก
A few moments later.
ในที่สุด
พอได้โต๊ะสักที
이 순간이 good thing, good thing 날 보는 너 good thing, good thing, good thing.
ทุกคนวันนี้เป็นวันแรกในการทำงานในรอบปีกว่า ได้ครับได้
มาเดทกับผู้ชายค่ะ ผู้ชายบอกว่าผู้ชาย
เอาผู้ชายเหรอ
เออ
ปิด character เอา
ไม่
เดี๋ยวฮะ
นี่ค่ะมากินยำจ้า
สวัสดีครับ
นะเออโอเค
อ่าวันนี้อ่าวันนี้ไม่รู้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ ก็คือตั้งแต่มากรุงเทพคือเดินสายทุกวันไม่มีวันไหนไม่หยุดเลย งงมากทำงานวันเดียวนอกนั้นเดินสายกินข้าวกับเพื่อนจ้ะ
너와 눈 맞춘 순간 We dance 발끝에 널 맞춰본 tonight.
เขาบอกว่าเขายืนสวยอยู่ยืนรอสวยอยู่เฮ้ยเขาก็สวยจริงนะเขาไม่ได้โกหกนะ เพลินค่ะ
On the floor. Yeah.
A few moments later.
นั่งเมาไปแล้วหนึ่งชั่วโมง ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงค่ะมาแล้วจ้ามาแล้วหกโมงโอ้เห็นสวยไหมสวยเห็นยังกูพูดจริง
ซึ่ง
ว้าว
เออเออเฮ้ยหล่ออยู่นะบ๊ายบายกลับดีๆนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แล้วก็ส่งข่าวมาบ้าง
มึงเดี๋ยวกูก็ขึ้นมาอีก กับพัทลุงจ้า จบทริปจ้าทำงานหนึ่งวันเดินสายทานข้าวกับเพื่อนทุกวัน
충분해 but I'm stopping babe Wanna go much higher hey yeah. 느껴지는 있게 음, one breeze 세계를 담을 수 있게 You can see I love it, yeah. Sure we gotta check it, yeah.